สวัสดีค่ะ นักเรียนป
เอาเลยครับน้องๆเดี๋ยววันนี้เนี่ย
3 ป.5 นะคะ วันนี้เรียนวิชา วิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ครูมีนิทานมาฝากด้วย อยากดูไหมคะ งั้นมาดูเลยนะคะ นิทานเรื่องอะไรนะ
จะมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับไปดูกันเลย นิทานเรื่องหอยทากเต่าและ
นิทานเรื่อง
หอยทากเต่าและหมูป่า
มีสัตว์กี่ชนิด
สามชนิด
สัตว์สามตัวนี้
หมูป่า หอยทากเต่าและหมูป่าอาศัยอยู่ร่วมกันในป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งสัตว์ทั้งสามเกิดข้อสงสัยว่าใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน จึงจัดประลองวิ่งแข่งโดยมีสัตว์ต่างๆ
สัตว์ทั้งสามอาศัยอยู่ในป่าร่วมกันนะคะ อยู่มาวันหนึ่งสงสัยเรื่องอะไร
ใครวิ่งเร็วกว่ากัน
ใครวิ่งเร็วกว่ากัน สิ่งใดที่เราสงสัยจะแก้สงสัยหาคำตอบได้ ก็ต้องทำไมคะ
ให้พวกเขาวิ่งแข่งกัน
ก็ต้องทดลองวิ่งแข่งกันมาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
เป็นกรรมการ การแข่งขันเริ่มขึ้นที่ริมแม่น้ำและจะสิ้นสุดที่ต้นไทรใหญ่กลางป่าเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นในตอนเช้าสัตว์ทั้งสามวิ่งออกไปพร้อมกัน หอยทากไม่มีขาจึงค่อยๆเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆช้าๆแต่เต่าและหมูป่ามีขาสี่ขา แต่เต่าก็ยังมีขาที่สั้นกว่าหมูป่าจึงค่อยๆคลานค่อยๆคลานค่อยๆคลานไป แต่หมูป่านั้นมีขาที่ยาวกว่าเต่าทำให้วิ่งได้รวดเร็ว แต่เมื่อวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งเจ้าหมูป่าก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยจังเลย ฉันวิ่งมาต้องนานฉันเหนื่อยจังเลย จึงแวะพักใต้ต้นไม้แล้วเผลอหลับไป ในขณะที่หมูป่าหลับหอยทากและเต่าก็เดินทางต่อไป หอยทากและเต่าใช้เส้นทางต่างกัน เต่าค่อยๆลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำ กลอนเตียงกลอนเตียงกลอนเตียง ส่วนหอยทากเคลื่อนที่ตรงเข้าป่าไป กระดึบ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  ขณะที่หอยทากค่อยๆเข้าใกล้เส้นชัยทันใดนั้นหมูป่าก็สะดุ้งตื่น ฮะ ฉันหลับไปเหรอเนี่ย และหมูป่า สัตว์ทั้งสามก็เข้าสู่เส้นชัย โดยหมูป่าใช้เวลา 8 ชั่วโมง หอยทากใช้เวลา 5 ชั่วโมง และเต่าใช้เวลา 7 ชั่วโมง เอาเลยครับน้องๆนิทานเมื่อสักครู่สนุกไปเลยใช่ไหมครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าสัตว์ทั้ง 3 ชนิดเนี่ยเข้าเส้นชัยเหมือนกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยครูปอมีคำถามอยากจะถามน้องๆว่า เอ๊น้องๆว่า สัตว์ชนิดไหนเนี่ยเข้าเส้นชัยก่อนเป็นอันดับที่ 1 เลยครับ น้องๆว่าสัตว์ชนิดไหนครับ หมูป่า หอยทากหรือว่าเต่าครับ แล้วต้องบอกเหตุผลครูปอด้วยนะว่าเพราะอะไร
ค่ะเด็กๆคะนิทานจบหรือยัง สนุกไหม นิทานเรื่องอะไรนะ
หอยทากเต่าและหมูป่า
อุ๊ยสัตว์ทั้งสามชนิดนี้อยู่ด้วยกันแล้วสงสัยเรื่องอะไรนะ ใครจะวิ่งเร็วกว่ากันอยากรู้ว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันก็ต้องทำไม แข่งขันกันนะคะตอนนี้แข่งขันเสร็จหรือยังนะ เสร็จแล้วนู่นไง finish เส้นชัยเฮ้ยสัตว์ทั้งสามชนิดนี้เข้าเส้นชัยทุกตัวไหม ทุกตัวเข้าพร้อมกันไหมคะ ไม่พร้อมสัตว์ชนิดใดเข้าถึงเส้นชัยก่อน อุ๊ยตรงตามที่เราคิดไว้ตอนแรกไหมสัตว์ชนิดใดเข้าเป็นตัวสุดท้าย หมูป่าแล้วสัตว์ชนิดใดเข้าเป็นลำดับที่สอง เต่าทีนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะสัตว์ทั้งสามชนิดนี้ที่เข้าเส้นชัยไม่พร้อมกันเพราะเหตุใดนะกลุ่มไหนได้หมูป่ากลุ่มไหนจะวิเคราะห์หมูป่ายกมือ กลุ่มไหนวิเคราะห์เต่า กลุ่มที่หนึ่งวิเคราะห์เต่า กลุ่มไหนวิเคราะห์หอยทากกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่ได้โปสเตอร์หรือยังคะ
วันนี้กลุ่มที่สองจะมา present งานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เรื่องเต่าบุก ขาสั้น เต่ามีกระดองมีหาง เต่าเดินตามริมแม่น้ำใช้เวลา7 ชั่วโมง เต่าเดินปานกลาง เต่าเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สอง วันนี้กลุ่มที่สองขอจบการ present งานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ วันนี้กลุ่มที่หนึ่งจะมา present งานเรื่อง หมูป่าขายาวและมีสี่ขา หมูป่าอ้วนและวิ่งเร็ว หมูป่าวิ่งเร็วช้า หมูป่าใช้เวลา8 ชั่วโมงและวิ่งได้คนสุดท้าย การนำเสนอเรื่องหมูป่าค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้กลุ่มที่สี่จะมานำเสนอเรื่องหอยทากซึ่งเป็นหลักฐานและคำตอบของทางวิทยาศาสตร์ หอยทากมีเมือกและไม่มีขา ไม่มีขาวิ่งตรงเข้าป่าหอยทากใช้เวลาวิ่ง5 ชั่วโมง หอยทากวิ่งได้ที่หนึ่ง วันนี้กลุ่มที่สี่ขอจบการนำเสนอเรื่องหอยทากขอบคุณค่ะ วันนี้กลุ่มที่สามจะมานำเสนอเรื่องหอยทากซึ่งเป็นหลักฐานและคำตอบทางวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะป.3 ทับ วิ ชาอะไรคะ สนุกไหม นิทานเรื่องอะไรนะ